สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับช่องสาวแพรเลยนะคะ วันนี้แพรจะพาทุกคนมา ดูดอกทานตะวันนะคะ อยู่ใกล้ๆแถวที่แพร <laughs> แถว ปากเกร็ดแถวนนทบุรีอะค่ะ บรรยากาศนะคะ เราจะเข้ามา ใกล้ๆที่แพรอยู่เลยนะคะ อยู่นนทบุรีหรือว่า แถวปากเกร็ดนี่ ก็มาเที่ยวกันได้นะ ดอกตะวันสวยมากเลย ดอกทานตะวัน พี่เมฆ อันนี้มาตอนค่ำๆแล้วมันไม่ค่อยบานเท่าไหร่ <laughs> มันจะเหี่ยวๆ <laughs> มันจะเหี่ยวๆเหมือนคนเนี่ย เนี่ย เออ ทำไมเป็นไร
เดี๋ยวหนูจะตก
นะคะ มันบาน อยู่ใกล้ๆแถวนี้นะคะ ใครอยู่ใกล้แถวดอนเมืองหรือว่าแถว นนทบุรีปากเกร็ด มาเที่ยวกันได้นะคะ ตรงทางด่วนที่ศรีสมานเนี่ยค่ะ ดอกทานตะวันสวยมากกำลังบาน น่าจะยังอยู่ได้เป็นอาทิตย์นะ แต่ดอกมันก็เริ่มบานแล้วแหละ เริ่มแก่แล้วแหละ ดูบรรยากาศนะคะ มีที่ถ่ายรูปด้วย มีที่ถ่ายรูปด้วย บรรยากาศค่ะ คือไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เข้ามาเข้าฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่เสียตังค์นะจ๊ะ แต่ว่านี่แพรมาตอนเนาะ กี่โมงแล้วนี่4 โมงกว่าเกือบ5 โมงแล้วมันไม่ค่อยบานเท่าไหร่อะทุกคน เหมือนกับว่ามันไม่ค่อยโดนแดดไม่ค่อยบานเท่าไหร่ แต่ถ้าอยากได้บรรยากาศดีหรือว่าภาพสวยๆ <laughs> ถ่ายรูปสวยๆเพราะว่า ต้องมาประมาณ8-9 โมงเนาะสักตอนเช้าๆนี่นะคะ บรรยากาศดีค่ะ ดอกทานตะวันสวยค่ะ ดอกมันไม่ค่อย มืดมาก ทำไม เป็นอะไร เป็นอะไร
เป็นไร
<laughs> มันเป็นอะไร เรายังไม่ได้สักภาพเลยนะพี่เมฆ นี่
อย่า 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 เดี๋ยวเสียตำมือ
ปล่อยเลยพี่เมฆหล่นแน่ เดี๋ยวพาลงมา
หนูไม่ลง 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 หนูไม่ลง
พี่เมฆไม่ต้องลงมานะ
หนูไม่ลง
เดี๋ยวพามาดูดอก นี่
ไม่ถอดลูก ไม่ถอด ไม่ถอดรองเท้า ไม่ถอด ไม่ถอด ไม่ถอด
ไม่ต้องไปไกลเลย ไม่ต้องไปถึงลพบุรีเลย ใกล้ๆ ก็มีเนาะทุกคน ใครจะมาก็มากันได้นะจ๊ะ แล้วก็จะจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยเด้อ กลับแล้วจ้า ใครจะมาก็มาได้นะจ๊ะ ใครอยู่ใกล้แถวดอนเมือง ที่ไหนวะ ทุ่งทานตะวัน นครปากเกร็ดเหรอ